สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวที่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ เที่ยงสิบนาทีของฝรั่งเศสดิฉันกวนห่อหมกเสร็จใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันว่ารสชาติยังจัดจ้านเช่นเดิมไหมเผ็ดหวานมันเป็นอย่างไรติชมกันได้นะคะไปดูข่าวแรกค่ะรับรองว่าทุกคนจะต้องชอบ ค่ะดิฉันตอกย้ำเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะภาพแรกนั้นเป็นภาพสลิป การโอนเงินที่นายนรินทร์หลาโพเนี่ยอ้างว่าไม่เคยเรื่องรู้เรื่องเงิน สามพัน ที่มีการจ้างรำอะไรเลยไม่เคยได้รับไม่มีอะไรเลยมีแต่ที่ดิฉันเคยโอนไปผ่านแมวตาเพชรก็มีแค่เงิน สองพัน เท่านั้นที่โอนไปในชื่อของเอ่อพ่ออนามัยเป็นค่าช่วยค่าน้ำมันช่วยเอ่อแล้วก็ให้ รางวัลน้องสดิ้งให้ค่าขนมน้องสดิ้ง ก็เราจะเห็นว่ามันคนละช่วงคนละตอนกันเลยกับการ จ้างรำนะคะ ดิฉันก็มีการ มาเล่าข้อเท็จจริงว่าจ้างรำมันประมาณเดือนไหนอะไรยังไงแล้วโอนเงินไปยังไงพอดิฉันมีการชี้แจงว่าจริงๆแล้วมันมีการโอนเงินไปรวมนะ หนึ่งหมื่น บาทมีลำค่านางรำสามคนสาม สามพันโดยที่ตอนที่ดิฉันบนดิฉันระบุว่าเออจะขอให้สามคนเนี้ยมาลำให้แต่ปรากฏว่าทั้งสามคนก็ปฏิเสธ ขอไปเอาเด็กมารำแทนดิฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่นายนรินทร์เอามาพูดบิดพูดวนพูดด่าพูดนั่นสารพัดสารเพจนดิฉันต้องพอ มาชี้แจงเพราะดิฉันมาชี้แจงแล้วเช้านี้นายนรินทร์ออกมายอมรับว่ามีสลิปหมื่นหนึ่งมีรู้รู้ว่าเงินหมื่นหนึ่งนั้นเจ็ดพันให้ศาลหลักบ้านอีกสามพันให้ตัวเขาเองหนึ่งพันให้นางจุไรพรหนึ่งพันให้ตาชาญหลาโพหนึ่งพันเป็นค่าลำแต่ทั้งสามคนลำไม่ได้คือออกมายอมรับทีนี้ตอนแรกบอกไม่มีไม่เคยรับรู้แต่ปัญหาก็คือว่า ในคลิปกลางคืนในไลฟ์กลางคืนบอกว่าตัวเองเนี่ยได้เช็คแล้วว่าไอ้เงินลำเนี่ยสามพันมีไหมนางจุไรพรบอกว่าไม่มีนางจุไรพรได้มาแค่พันหนึ่งแล้วก็เอาเงินพันหนึ่งเนี่ยไปจ้างเด็กๆสามคนมาลำอ้าวแล้วสองพันของนายนรินทร์กับตาชาญล่ะ ที่ได้ไปคนละพันไม่ได้เอาให้เด็กๆที่มาลำแทนหรือ ในเมื่อ จ้างนางรำให้จ้างนางรำสามคนคนละหนึ่งพันเด็กมาลำสามคนเด็กควรจะได้หนึ่งพันทำไมเมื่อคืนนายนรินทร์บอกว่าเด็กได้คนละสองสามร้อยโดยที่เอาหนึ่งพันของนางจุไรพรไปจ่ายให้เด็กแล้วหนึ่งพันที่นายนรินทร์ได้ไปหนึ่งพันที่ตาชาญได้ไปทำไมไม่ให้เด็กที่มาลำแทนไปด้วยล่ะคะ ตรงนี้สงสัยค่ะ ค่ะนายณัฐีคงเห็นว่ายูทูบเบอร์ฝั่งข้างไข่ข้ามแคมเนี่ยหุบปากกันอย่างจริงๆจังๆปิดวาจาอย่างจริงจังเพราะว่ากลัวการโดนฟ้องปิดปาก นายณัฐีเลยใช้วิธีนี้ที่จะหุบปากคนอื่นเขาบ้าง ขู่ฟ้องเดี๋ยวจะไปแจ้งความคนนั้นคนนี้แต่อย่าลืมว่าที่พวกคุณต้องหุบปากกันคนที่ฟ้องพวกคุณไม่ใช่คนที่ด่ากันไปด่ากันมากับคุณ เขาวิเคราะห์คดีอยู่ในทีวีแต่พวกคุณไปด่าเขาคุณก็เลยโดน แต่ในระหว่างพวกเราอ่ะด่ากันไปด่ากันมาอยู่ทุกวันวันนี้คุณมาขู่จะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้เดี๋ยวคุณก็จะโดนบ้างค่ะ ฟ้องมาเขาก็จะฟ้องกลับไม่โกงเดี๋ยวจะฟ้องกันสนุกสนานเลยกลายเป็นว่าตอนนี้มากุเรื่องใครแน่ก็ต้องไปฟ้องใครแน่ก็ต้องไปฟ้องเดี๋ยวกูจะฟ้องคนนั้นเดี๋ยวกูจะฟ้องคนนี้กลายเป็นรกโรงรกศาสตร์ทั้งที่ด่ากันไปด่ากันมาหาแดกกันอยู่ใน YouTube ด้วยการด่ากัน ดีๆอยู่แท้ๆฟ้องกันซะแหละ ค่ะทนายสมเกียรติออกมาโต้ตอบแล้วนะคะในเรื่องที่โดนนายนรินทร์หลาโพพาดพิงถึงมาพูดถึงแม้จะไม่เอ่ยชื่อแต่ฟังแล้วรู้ว่าหมายถึงใครทนายสมเกียรติจึงออกมาปรามว่ามันเป็นเรื่องระหว่างเขากับลูกความเขาซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยทำไมนายนรินทร์มาพูดแล้วทำให้คนเข้าใจว่าเออทนายทำงานไม่ดีทนายเบี้ยวงานรับเงินแล้วไม่ทำงานอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นนายนรินทร์ก็ต้องระวังตอนนี้ทนายสมเกียรติก็ได้ลั่นวาจาแล้วว่าจะจับตาดูคลิปนายนรินทร์ถ้ามีคลิปไหนที่เข้าข้อเข้าองค์ประกอบของการหมิ่นประมาทอะไรก็ตามทีทนายสมเกียรติก็จะจัดการให้เรียบให้ราบคาบเหมือนกับที่จะไปจัดการสุเทพตอนนี้นะคะดูเหมือน เรื่องการฟ้องกันไปมา กันเองจะค่อนข้างจะหนักหน่วงหน่อย ก็ อยากให้ทุกคนระมัดระวังในการพูดในการวิพากษ์วิจารณ์ในการวิเคราะห์ก็แล้วกันค่ะ อย่างที่บอกนะครับพอทนายตั้มออกรายการ ความน่าเชื่อถือในในเรื่องที่พูดถึง เอ่อไอ้พวยหรือคดีจะมีความน่าเชื่อถือเพราะเคยเป็นทนายที่อยู่ในคดีนี้และได้เข้าไปคลุกคลีกับไอ้พวยแล้วรู้ว่าเป็นอะไรยังไงปรากฏว่าหมอปลอมก็ยอมรับไม่ได้ต้องออกมาเท้าความถึงเรื่องว่าเป็นเพราะทนายตั้มนั่นเองพาไปมอบตัวที่สตช.ทำให้เสียเงินเสียทองอะไรมากมายอย่าลืมนะคะว่าตอนที่ทนายตั้มพาไปคนฝั่งไอ้พวยชัยโยโหหิวดีอกดีใจกราบขอบคุณทนายตั้มว่าถ้าไม่ได้ทนายตั้มไม่สามารถจะทำอะไรได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้อย่างนู้นอย่างนี้แต่ตอนนี้พอทนายตั้มไม่ได้อยู่ฝั่งไอ้พวยแล้วก็ออกมาเท้าความคือมาด่ากันใหญ่โตก็ ด่าได้ด่าไปค่ะถ้าอันไหนเข้าข้อเดี๋ยวก็จะส่งให้ทนายตั้มดูก็แล้วกัน ค่ะเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆสำหรับการออกสื่ออีกครั้งหนึ่งของทนายตั้ม แน่นอนที่สุดเมื่อไหร่ที่ทนายตั้มออกสื่อก็จะต้องมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องคดีของไอ้พวยนั่นแหละถามมาก็ตอบไปถามว่าคิดยังไงก็ตอบไปว่าคิดอย่างนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นประเด็นเป็นเรื่องราวสำคัญทนายตั้มผู้กุมความลับของกกอกเอาไว้โดยเฉพาะประโยคที่ทนายตั้มบอกว่าการที่ถอนตัวเนี่ย มีถึงสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือว่า พอเข้าไปแล้วไปรู้อะไรบางอย่างมาแล้วจึงไม่สามารถที่จะทำ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือหรือทำงานร่วมกับคนแบบนี้ได้หลายคนก็มองว่าเอ๊ะเรื่องคดีใช่ไหมรู้ว่ามันทำใช่ไหมเพราะว่าตัวไอ้พวยเองเนี่ยบอกว่าทนายตั้มถอนตัวเพราะว่าทนายตั้มกลัวคดีใหญ่กลัวคดียืดเยื้อคือไม่กล้าทำคดีให้เขาจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกค่ะส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่ทนายตั้มกลัวคือกลัวลูกความที่ไม่ให้ใจกันกลัวลูกความที่โกหกพกลม อันนี้ทนายตั้มจะกลัวมากดิฉันว่าหลังจากที่ถอนตัวไปแล้วทนายตั้มน่าจะได้รู้อะไรดีๆจากปากคนอื่นว่าไอ้พวยพูดถึงทนายตั้มลับหลังว่าอย่างไรตรงนี้แหละค่ะสิ่งที่ทนายตั้มได้รับรู้แล้วไม่ เลยเหมือนกับ ไม่เผาผีกับไอ้คนนี้ ระวังหน่อยนะคะช่วงนี้ทนายตั้มอาจจะโดนรับเชิญไปหลายรายการได้ยินแว่วๆบอกว่าไปรายการไหนก็จะจัดมั่งรายการนั้น <laughs> ไอ้พวยมึงซวยทุกรายการ หลายๆท่านสังเกตเหมือนดิฉันไหมคะ หลังจากที่ ไอ้ขาหมูถูกไล่ออกจากนาดงดอก เราเห็นความสัมพันธ์แนบแน่นมากขึ้น ความใกล้ชิดมากขึ้นระหว่าง ไอ้พวยกับเหน่ง แต่ก่อนเหน่งจะไม่มาให้คนถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างนี้หรอกถ้ามาในฝั่งนาดงดอกก็จะไม่มีการถ่ายคลิปให้เห็นกัน แต่นี่เราเห็นเหน่งปรากฏตัวไปยืมรถไถไปนั่นไปนี่เราเห็นความสัมพันธ์ แม้จะยังไม่ เหมือนเดิมว่า อยู่ติดกันตลอดไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดก็ยังเห็นว่าสองคนนี้เขามีการพูดคุยปรึกษาหารือกันเหมือนเข้ามาแทนที่ไอ้ขาหมูค่ะ เหมือนเข้ามาแทนที่ไอ้ขาหมูพอแก๊งไอ้ห้าร้อยต้องถอยออกไป หนึ่งก็เข้ามาแทนที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีดิฉันเห็นภาพเนี้ย คุ้นชินตามากขึ้น หลังจากที่ไอ้ขาหมู ออก จากนาดงดอกไปได้ประมาณ สองสัปดาห์นะคะเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แล้วก็ไม่มีการพูดถึงไอ้ขาหมูกันอีกเลยไม่มีการพูดถึงว่าไอ้นี่จะกลับมาเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่เห็นเหน่งเที่ยวไปเที่ยวมามาทำคลิปมาทำอะไรมากขึ้นมีคลิปของเหน่งที่เข้ามาทำ ดูเวิร์ดถ่ายทำการตั้งศาล โสระพีการนู่นการนี่มีคลิปของเหน่งที่มาช่วยให้มีสีสันมีคอนเทนต์ ดีๆในฝั่งนามากขึ้น หรือว่าเขาจะกลับมาจูบปากกันเหมือนเดิม ก็น่าคิดนะคะ ทนายปาส้นตีนเองออกมายืนยันว่าการด่าการทำคลิปออกสื่อด่าออกสื่ออย่างนี้แม้จะไม่เอ่ยชื่อแต่ตามตัวได้นั่นก็คือเป็นการบอกพวกเดียวกันเองว่าเวลามึงอ้างคุณแม่ดาวอังคารเรื่องนี้เป็นนิทานเรื่องนี้เกิดที่ดาวอังคารมันไม่เป็นผลค่ะอุทัยออกมาบอกเองว่า เอาได้แม้จะไม่เอ่ยชื่อ ถ้ามีบุคคลที่สามรู้ว่าหมายถึงใครคนฟังรู้ว่าหมายถึงใคร แล้วทำให้คนที่เราพูดถึงเนี่ยเสื่อมเสียทำให้คนฟังคิดว่าอุ๊ยคนนี้ ตายแล้วทำไมนิสัยเสียแบบนี้ นั่นแหละค่ะเข้าองค์ประกอบหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ค่ะตอนนี้ช่องเต็งหนึ่ง รบสิบทิศไม่ยอมใครก็จะมีหมอปลอม ส่วนหนึ่งที่หมอปลอมห้าวหาญอยู่ได้ด้วยก็เพราะว่ามีนงกับนบเนี่ยคอยสนับสนุนคอยชื่นชมคอยเชียร์ยกย่องว่างั้นเถอะแต่อยากให้หมอปลอมคิดให้ดีๆนะคะก่อนหน้าที่เขาจะมาเอาเธอเป็น เป็นตัวเอ่อตัวลุยเขาเคยลาก โชคทิวากรเป็นตัวลุยแล้วบอกว่านี่เป็นตัวเต็งเดี๋ยวจะให้ฟ้องคนนู้นคนนี้ เอาโชคทิวากรเข้ามา แต่พอโชคทิวากรพลาดท่า สองคนนี้เรียกว่า ถอดทิ้งเหมือนกางเกงใน ตูดขาดว่างั้นเถอะกางเกงในเหม็นเน่าสกปรกและตูดขาดไม่ซักไม่อะไรแล้วทิ้งเลยดีกว่า เหมือนกันค่ะ ยุให้ทำนู่นยุให้นู่นนี่ยุให้ด่านั่นยุให้ฟ้องนี่พอเวลางานเข้าโชคขึ้นมา สองคนนี้ไม่ปกป้องเลยกลับถล่มพูดถล่มซะอีกว่าโง่เอง หมอปลอมเองก็ระวังไว้นะคะอาจจะถึงวันเดียวกันกับโชคทิวากรก็ได้ ค่ะหลังจากสองคลิปที่นายนรินทร์พูดด้อยค่าทนายสมเกียรติแล้วทนายสมเกียรติออกมาปรามปรากฏว่านายนรินทร์ทำคลิปที่สาม ทีนี้คลิปนี้นี่ป้ายขี้ให้แม่ตัวเองเต็มๆเลยค่ะ ป้ายขี้ให้แม่ตัวเองเต็มๆว่าแม่เป็นคนมาเล่าให้ฟังกลายเป็นคุณยายสมควรเป็นคนที่ไปฟังอะไรใครมาแล้วก็ชอบเอาไปพูดต่อเอาไปนินทาต่ออย่างนั้นหรือนายนรินทร์เล่าในนี้ว่าในคลิปของเขาว่ายังไงรู้ไหมคะว่าที่เขารู้เรื่องว่าสาวิตรีไม่พอใจการทำงานของทนายสมเกียรติเพราะว่าสาวิตรี ไปบ่นกับยายสมควรแล้วยายสมควรก็เลยมาเล่าให้ตัวเองฟังตัวเองก็เลยรู้เรื่อง ว่าจ้างไปสามหมื่นแล้วเรื่องเงียบสาวิตรีไม่พอใจ เห็นไหมคะกลายเป็นยายสมควร เป็นคนปากสว่าง เอามาเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังคราวก่อนก็หางานให้แม่โดยการที่อ้างว่าแม่ไปถามหลานหลานก็เลยเล่าให้ฟังว่าพ่อทำอะไรกับน้องแม่ก็เลยไปบอกกับทุกๆคนว่าลูกเขยคนโตนั่นแหละเป็นฆาตกร พอไม่ได้ไม่ดีก็ลากแม่มาเป็นกำบังนี่อีกแล้วค่ะ อ้างว่ายายสมควรเป็นคนมาเล่าให้ตัวเองฟังยายสมควรไปรับฟังมาจาก สาวิตรี แต่ละเรื่องแต่ละอย่างนี่โอ้โหคนอื่นเขาเสี้ยมให้คนตีกันไอ้นี้เสี้ยมให้ครอบครัวให้พ่อแม่ตัวเองโดนด่า เป็นไปได้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ค่ะถึงแม้ฝั่งนาคาบุรีจะเข้ามาใกล้ชิดกับฝั่งนาฆาตกรเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมแต่เรื่องการทำบุญดูเหมือนเขาจะพยายามจะแยกคือเหมือนกับว่าไม่กล้าจะทำบุญร่วมกับคนพวกนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของงานวันเด็กนี่นะคะมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี ให้ที่นอน มาห้าสิบเก้าลูกเป็นที่นอนปิกนิกนี่นะคะ แทนที่จะแบ่งหรือเอามาแจกในงานที่ในนาเขาจะจัดขึ้น เน่งกับเมเดเลือกเอาไปให้ในหมู่บ้านด้วยตัวเองเอาไปไว้ที่โรงเรียนให้ในหมู่บ้าน จำปาดงที่จะจัดงานวันเด็กเนี่ยเอาไปใช้แจกในงานวันเด็กอันนี้ เขาเลือกที่จะทำบุญกับชาวบ้านทั่วๆไปเป็นการผูกมิตรเป็นการสร้างสารสัมพันธ์กับชาวบ้าน มากกว่าจะเอาของที่ได้รับจาก เอฟ ซี ไปทำร่วมกันกับ งานวันเด็กของนาดงดอกอีกในหนึ่งอาจจะเป็นความต้องการของ เอฟ ซี เอง ที่ให้ทุนนี้มาโดยกำชับว่าไม่ให้ไปร่วมกับนาอีกฝั่งหนึ่งแต่ให้เอาไปให้ชาวบ้านโดยตรง อันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ การตีกันไปตีกันมาของพวก YouTube ทะเลาะกันเถียงถกเถียงกันก็ไม่มีทางจบสิ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ยังขายได้ พวก นายสุเทพเองก็ยังต้อง เดี๋ยวตีกับคนนั้นทีตีกับคนนี้ทีกับทนายสมเกียรติทีหนึ่งกับไอ้ นาทีใจบุญทีหนึ่งก็ยังเป็นประเด็นที่ยังต้องฟังกันต่อไปค่ะแต่เชื่อเถอะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่า ไอ้เรื่องการฟ้องร้องอะไรจริงๆจังๆเนี่ยทำกันยากหน่อยเพราะว่ามันกลายเป็น สมัครใจทะเลาะวิวาทตีไปตีมา นายณัฐิใจบุญก็ยังเกาะอยู่แถวไร่อ้อยกับตระกูลเอกจีนนะคะเขามีงานเลี้ยงเขาเลี้ยง ฉลองบริษัทบริษัทให้ลูกน้องเขาอะไรอย่างนี้ก็ไปเกาะกินไปแอมแปะกินกับเขาด้วยในขณะที่แต่ก่อนๆตัวเองทุกปีจะอ้างว่าไปเลี้ยงลูกน้องพาลูกน้องไปเลี้ยงปีใหม่แต่ปีนี้ ไปคนเดียวค่ะ ไม่รู้ครอบครัวอยู่ที่ไหน ลูกเต้าลูกเมียอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ตัวเองไปเกาะ กินแอบอยู่กับบ้านเพื่อน ไม่รู้ว่าหนีอะไรกันแน่น่าสงสัยนะคะ หนีอะไรกันแน่ ค่ะยังจำรายการนี้ได้ไหมคะ ในวันที่ทนายอั๋นหรือ ทนายคิวลิเกไปออกรายการกับคุณ บุ๋มปนัดดาแล้วก็บอกพูดถึงเรื่องร้องให้ตรวจสอบทนายตั้มอยู่นี้ก็มีการโฟนอินไอ้พวยไอ้พวยก็เห็นไหมคะตามภาพนี้นะคะ ตอนนี้ ก็มีการสั่งการไปแล้วนะคะ สำนักงานของทนายตั้มค่อยๆว่างงานลงปิดงบอะไรกันเรียบร้อย ลูกน้องพอมีเวลาว่างก็คงจะต้องนั่งถอดเทปดูแล้วค่ะว่าเอ๊ะเทปนี้มันมีอะไรปกติหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ก่อนไม่มีเวลาว่างไม่ได้ดูคลิปไม่ได้ดูเทปว่ามีอะไรยังไงตอนนี้ลูกน้องของทนายตั้มว่างแล้วนะคะก็มีคนมีคำสั่งลงมาว่าไปดูเทปนี้หน่อยซิมีอะไรหรือเปล่าอืม อาจจะมีคนมีคดีเพิ่มก็ได้จริงไหมคะ